ต่อไปนี้คือเวอร์ชั่นเปิดฟังก่อนนอน ภาษาอ่อนโยน ช้า ละมุน เหมาะเปิดคลอเบาๆ หลับไปพร้อมธรรมะ ตอนนี้ยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ถ้าต้องการครบ สองถึงสาม ชั่วโมง ผมจะทยอยทำเป็นตอนๆให้ได้ เรื่องเล่าประวัติพระพุทธเจ้า เวอร์ชั่นฟังก่อนนอน ก่อนจะเริ่ม ขอให้คุณวางทุกอย่างลงชั่วคราว ค่อยๆ เอนกาย หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกยาวๆ ไม่ต้องตั้งใจฟังทุกคำ เพียงปล่อยให้เสียงเรื่องเล่า พาใจคุณค่อยๆ สงบ แล้วหลับไปอย่างเป็นสุข แสงแห่งการประสูติ กาลครั้งหนึ่ง เมื่อโลกยังเงียบสงบกว่านี้ ณ สวนลุมพินีอันร่มรื่น ท่ามกลางเสียงลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ พระนางสิริมหามายา ทรงประสูติพระโอรส ผู้จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ เมื่อพระกุมารประสูติ แผ่นดินสงบ ดอกบัวผุดขึ้นรองรับทุกย่างก้าว ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่า นี่ไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่คือผู้ตื่นแล้ว และจะปลุกโลกให้ตื่นตาม ชีวิตในวังที่งดงามแต่เงียบงัน เจ้าชายสิทธัตถะ เติบโตท่ามกลางความสุข อาหารเลิศรส เสียงดนตรี รอยยิ้มของผู้คน พระราชบิดาปรารถนาให้พระโอรสไม่พบความทุกข์ ไม่รู้จักความเศร้า ไม่เห็นความแก่ เจ็บ ตาย แต่ในยามค่ำคืน เมื่อทุกอย่างเงียบลง เจ้าชายกลับถามตนเองเบาๆว่า ถ้าความสุขนี้ต้องจบลง แล้วชีวิตเราจะไปต่ออย่างไร คำถามนั้นยังไม่มีคำตอบ แต่ฝังลึกในหัวใจ วันที่โลกเปิดเผยความจริง วันหนึ่ง เจ้าชายเสด็จออกนอกวัง พระองค์เห็นชายชราหลังค่อม เห็นผู้ป่วยครวญคราง เห็นร่างไร้ลมหายใจ และเห็นนักบวชผู้สงบเย็น ในวินาทีนั้น พระองค์เข้าใจทันทีว่า ไม่มีใครหนีความทุกข์พ้น แต่ต้องมีทาง ทางที่พาใจพ้นทุกข์ได้จริง การจากลาอย่างเงียบงัน ค่ำคืนหนึ่ง ทุกคนในวังหลับไหล ดาวบนฟ้าส่องแสงอ่อนๆ เจ้าชายสิทธัตถะ ทอดพระเนตรพระโอรส และพระชายา ด้วยหัวใจเปี่ยมรัก แต่พระองค์รู้ว่า หากยังไม่รู้ความจริงของชีวิต ก็ไม่อาจพาใครพ้นทุกข์ได้ จึงเสด็จออกจากวังอย่างเงียบงัน เพื่อค้นหาความจริงแท้ ก่อนหลับ และในคืนนี้ คุณไม่ต้องออกเดินทางไกลเหมือนพระองค์ เพียงวางใจลง ปล่อยความคิดให้เบาบาง หายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่ากำลังหายใจออก ถ้าความง่วงมา ก็ปล่อยให้มันพาไป ธรรมะไม่หนีคุณไปไหน พระพุทธเจ้ายังอยู่ในความสงบตรงนี้เอง ถ้าคุณชอบแนวนี้ ผมสามารถทำให้ได้อีกครับ